สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ยี่สิบแปด มิถุนา เดือนเศษที่ผ่านมาใครบ้างที่มาณที่นี้ยกมือ วันนั้นเรามากันหนาแน่น ผมทบทวนความทรงจำนิดหน่อย มีปรากฏการณ์ธรรมชาติหนึ่งคืออะไร มีรุ้งกินน้ำ สองคืออะไร มีจันทร์ทรงกรด และสามคือมีดวงตาสวรรค์ถ่ายลงมาที่อนุสาวรีย์ครับกลายเป็นดวงตาสวรรค์ ผมก็เลยเขียนเป็นกลอนนะครับ ผมบอกว่าหนึ่งตะวันทรงกรด อรุโนไทย สองเรียวรุ้งสวยใส ยามหลังฝน สามดวงตาสวรรค์ ยันยืนยน ประกาศสิทธิ์ประชาชนประกาศชัย เมื่อฝนซาฟ้าสร้าง รุ้งหลังฝน พอฝนซานะครับ วันนั้นประมาณสามโมงครึ่งคุณหญิงสุภัตรามาเสด็จอยู่ตรงนี้ ฝนลงมา มีการกางร่ม มีเต็นท์ชั่วคราวมากันนะครับเมื่อฝนซาฟ้าสร้างรุ้งหลังฝน เป็นมงคลของขวัญ อันยิ่งใหญ่ เป็นสัญญาแปรเปลี่ยนประเทศไทยณสมรภูมิชัยสมรภูมิ เป็นสัญญาแปรเปลี่ยนนะครับประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ และในที่สุดสามสิบมิถุนา เพียงสองวันผ่านไปศาลรัฐธรรมนูญ เจ็ดต่อสองสั่งพักงามแพทองธารครับ เก้าต่อศูนย์รับคำร้องสวเพื่อที่จะพิจารณาถอดถอนนายกออกจากตำแหน่ง นี่คือชัยชนะของประชาชนนะครับ เป็นชัยชนะของประชาชนที่เกิดจากพลังร่วมใจไม่ว่าจะศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะปปชไม่ว่าจะพลังร่วมของทั้งหมดนะครับก็แปลว่าการชุมนุม ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ มีผลอย่างสำคัญ แต่พี่น้องครับ ใช่ว่าจะไม่จะมีคนเห็นด้วยทั้งหมด แล้วก็มีคนบางคน เขาบอกว่านั่นเป็นการเรียกหารัฐประหาร แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชุมนุม ถอนจากการชุมนุมให้หมดอย่ามาชุมนุม อย่าไปเอ่ยชื่อเลยครับพรรคประชาชนนั่นเอง ไหนๆก็ไหนๆผมก็เลยจัด ต้องจัดให้เขาถ้าไม่จัดให้เขาก็จะเสียโอกาส มีทหารไว้ปกป้องเขตขัน ทหารนี่มีไว้ปกป้องเขตขันนะครับมีทหารไว้ป้องปกเขตขัน ใช่มีไว้เย้ยหยันให้หันษา ไม่ใช่เย้ยหยันกันไม่ใช่เอามาล้อเล่นกันนะครับใช่มีไว้เย้ยหยัน ให้หันษา มีทหารไว้ทำไมเห็นตำตา เขาขาดขา พลีแขนแทนพวกคุณ เขาขาดขาพลีแขนแทนพวกคุณรู้ไว้ด้วยนะครับรู้ไว้ด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นจริง พี่น้องครับ ผมขอต่อด้วยบทต่อไป ใคร ยิงระเบิดใส่โรงพยาบาล ใครยิงใส่ชาวบ้าน อุตลุด ใครสั่งยิงร้านค้าด้วยอาวุธ ใครฆ่าเด็กบริสุทธิ์อย่างสิ้นคิด ใครครับ ใครฆ่าเด็กบริสุทธิ์อย่างสิ้นคิดผิดกฎ ออตตาวาผิดกฎหมายมนุษยธรรมผิดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นทหารแต่เป็นพลเรือนนะครับ เอาละ ดูต่อนะครับ มือหนึ่งถือวิทยุ ร้องสั่งการ มือหนึ่งถือวิทยุร้องสั่งการ มือหนึ่งวางแผนที่อ่านวิปริต บัญชารบบัญชาการปลิดชีวิต ที่บัญชานี่ที่จะปลิดชีวิตนะครับและชีวิตชาวบ้านนะครับชีวิตเด็กนะครับชีวิตแม่ของเด็กในร้านสะดวกซื้อ บัญชารบบัญชาการปลิดชีวิต นี่หรือมิตรสทรกาลีเมือง ฟากหนึ่ง ฟากหนึ่ง อาชญากรสงคราม เป็นอาชญากรสงครามนะครับประนามได้เลยนะครับฟ้องศาลโลกก็ได้นะครับฟากหนึ่งอาชญากรสงคราม อีกฟากหนึ่งต่ำซามเสือกทุกเรื่อง ฟากหนึ่งปลิ้นปล้อนอยู่เนืองเนือง ฟากหนึ่งเคือง เหลืองลมต้มคนไทย ใครครับต้มคนไทยเนี่ยใครครับ เจรจาหยุดยิง ยิงไม่หยุด ยี่สิบแปดกรกฎาคมเจรจาหยุดยิงนะครับที่มาเลเซียเจรจาหยุดยิงยิงไม่หยุด ยังเร่งรุดรานรุกสาดเข้าใส่ ภูมะเขือช่องอานม้ากระสุนใคร ยังสุมไฟใส่ความตามสันดาน ที่เกาะกูด จำได้ไหมครับที่เกาะกูดใครออกรับว่าทับซ้อน เขาบอกใช่ไหมพื้นที่ทับซ้อนที่เกาะกูดใครออกรับว่าทับซ้อน ต้องแบ่งทรัพยากรเอาสองหาร แบ่งคนละห้าสิบตามต้องการ ก็เขาบอกจะแบ่งคนละครึ่งนะแบ่งคนละห้าสิบตามต้องการ ยังกะแบ่งสมบัติบ้านหน้าไม่อาย สมบัติแผ่นดินนะครับไม่ใช่สมบัติจันทร์ส่องหล้าจะไปแบ่งกันยังไงนะครับ ใครเล่า ถามสักหน่อยเถอะ ใครเล่า ไปลี้ภัยกัมพูชา ใครเล่าไปลี้ภัยกัมพูชา ใครเล็ดลอดทางหมาผ่านหนีศาลหาย ใครครับ ใครลอดทางหมาผ่านครับ ใครเล็ดลอดทางหมาผ่านหนีศาลหาย ใครนอนเตียงสีชมพูสุขสบาย จำได้ไหมใครนอนเตียงสีชมพูก็จัดไว้ให้เลยนะห้องทักษิณห้องยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ใครนอนเตียงสีชมพูสุขสบาย ใครร้องไห้เพลงอกุลยอฮุนเซน นะ จำได้นะครับ ด้วยเหตุนี้ ด้วยเหตุนี้ จึงนับญาติเป็นลุงหลาน เขามีบุญคุณต่อกันนี่ครับ แบ่งครึ่งทรัพยากร ไปที่ลี้ภัยไปยกย่องอกุลฮุนเซนเป็นเพลงแต่งเพลงขึ้นมาร้องกันทั้งเวทีนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงนับญาติเป็นลุงหลาน พร้อมสนองความต้องการให้ลุงเห็น ลุงบอกมาต้องการอะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้จัดให้จัดให้นี่มันเป็นคำพูดของคนเป็นนายกรัฐมนตรี หรือคนที่เป็นคนขายชาติลองพิจารณาดูนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงนับญาติเป็นลุงหลานพร้อมสนองความต้องการให้ลุงเห็นกองทัพภาคคนละฝ่ายเป็นประเด็น หรือเธอเป็นคนไทย ใจกัมพูชา แท้จริง แท้จริง แท้จริงไม่ใช่พื้นที่ซ้อนทับ แท้จริงไม่ใช่พื้นที่ทอนทรัพย์ ควรต้องรับว่าทับซ้อนสมบัติบ้า พลังงบพลังงานเต็มอัตรา สองตระกูลอ้าขาผวารอปรบมือตรงนี้หน่อยครับ เขาอ้าขาผวารออยู่เนี่ยนะครับ ภาพต่อไปนะครับ ภาพต่อไปเห็นไหม เขามาแล้วเขามาเรียกร้องความสามัคคีอย่าเพิ่งทะเลาะกันไปทะเลาะกับคนอื่นก่อน ผมก็บอกว่าไม่ต้องร้อง เรียกรักสามัคคี ไม่ต้องไปเรียกร้องความสามัคคีหรอกนะครับคนไทยมีใจสมานประสานต่อ ทัพบกเรืออากาศไม่รั้งรอ ทัพบกเรืออากาศไม่รั้งรอ เราถักทอใจกันทุกชั้นชนใช่ไหมพี่ครับพี่น้องครับ คุณนั่นแหละทะเลาะกับคนอื่นคุณนั่นแหละทะเลาะกับพี่น้องประชาชนประชาชนก็สามาสามัคคีกันไม่ต้องมาเรียกร้องความสามัคคี ในวันนี้กองทัพกลับนำทาง มันควรจะเป็นรัฐบาลเนี่ยที่จะนำเรื่องนู้นนี้เปล่าเลยนะครับในวันนี้กองทัพกลับนำทาง รัฐบาลเป็นเบี้ยล่างในแห่งหน เป็นเบี้ยล่างไปทุกเรื่องอะครับ เป็นเป็ดง่อยอ่าผมเปลี่ยนนะฮะผมเปลี่ยนกรอนนิดนึงนะครับเป็นเป็ดง่อยย่อยยับส่ออับจนประกาศสิทธิ์ประชาชนขอถ่ายทา บทสุดท้าย เพื่อที่จะ ย้ำ เพื่อที่จะย้ำเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาร เพื่อบอกให้รู้ว่า ทหารนั้นทำหน้าที่ อดีตหัวหน้าพรรคประชาชนเขาบอกว่าคำว่ามีทหารไว้ทำไม ไม่ได้หมายความว่าจะไป นะ เยาะเยอะเยอะเยาะเย้ยทหารเขาบอกว่ามีทหารไว้ สู้รบไว้ปกป้องบ้านเมืองไม่ใช่มีไว้ปกครอง เขามาแก้ตัวนะฮะเขามาแก้ตัว แต่ในบริบทเดียวกันนะครับไปอ่านกันใหม่นะครับเขาบอกว่ามีทหารไว้ทำไม เขาไม่รบกันแล้วถึงแม้มีการรบผมก็ไม่เชื่อว่าคุณชนะ เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่าไปเอ่ยชื่อเขาพิธาลิมลิมอะไรของพวกนี้นะฮะ เขาพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณมาแก้ตัวอะไรแก้ตัวไม่ขึ้นดังนั้น ขอสรุปด้วยบทสุดท้าย ทหารมีไว้ทำไมใครหยามหยัน ทหารมีไว้ทำไมใครหยามหยัน เขาพลีชีพป้องกันอยู่แนวหน้า คือชีวิตคือเลือดเนื้อคือน้ำตา คือชีวิตคือเลือดเนื้อคือน้ำตา เขาขาดขาเสียแขนแทนพวกคุณ คือชีวิตคือเลือดเนื้อคือน้ำตาเขาขาดขาเสียแขนแทนพวกคุณ